พี่น้อง
เอาตะเพียนมาย้อน คือสิเอาปลาอันนี้
เอาปลาหยัง
จักบาทละยายนี่
ปลาหมู ปลาอันหมูทองบ่ อยู่นี่อัน 4 ขีด 60 บาท
ยกขึ้นเบิ่งกันนะ พ่อหมกบ่เย็น
ต้มส้มจ้ะ
โอ้ เออ เอาปลาหมูทองนี่แล้ว เอ้า
ตัวนี้ใส่น้ำใส่ยาย
ตัวแปะๆ นั่นเอาอยู่
ปลากดนี่ของเพิ่นก็เอาลงทางหั้นดิ เพราะว่า
ตัวแปะๆ หอยตัวแปะๆ ยาวด้วย
ตัวแปะๆ ปลาลิ้นหมานี่บ่เอามันบ่ ตัวแซ่บดิ
โลละ 70
จ้า เพิ่ม ปลาเฮ็ดปลาแดก โอ้ย จังหวะนี้